ใส่เกลือลงไปขยำ ต้นเขากรอบมากเลย ขยำแป๊บเดียวก็ยุบ ใส่เพิ่มเข้าไปอีก เหี่ยว นี่ ยุบแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะจะไปหาเก็บกระเทียมป่า มาทำ ผักดองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้นกระเทียมป่าเป็นแบบไหน คุณยายก็ไม่เคยกินเคยเคยได้ยินแต่เขาว่ากินได้กินได้ ดอกกระเทียมป่าค่ะ เยอะเลย เนี่ย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็น อย่างพุ่มอยู่ไอ้ที่ดอกบานๆคุณยายจะหาที่พุ่มๆนะคะ เนี่ยมันบานหมดแล้ว แต่รู้สึกว่าจะอ่อนนะ ดงกระเทียมป่าค่ะ ฝรั่งเขาคงไม่รู้จักกินหรอกเขาก็คิดว่าเป็น เป็นดอกไม้ แต่อันเนี้ย คนไทยเรา รู้จักกิน Over there it's too hard to pull.
What about here, this side? How much more you want to get?
Hold on. คุณตาก็ช่วยคุณยายเก็บเหมือนกัน โอ้ได้เยอะเลย คุณตาบอกว่าเหนื่อยแล้ว แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว กลับบ้านกันค่ะ จะเอาไปทำผักดองค่ะเพื่อนๆ เยอะเลยอ่ะ นี่ค่ะกระเทียมป่า ต่อไปคุณยายก็จะมาขขยำละจะขยำทีละน้อยก่อนเพราะว่ามัน เล็ก กะละมังเล็กไป ใส่เกลือลงไปขยำ ต้นเขากรอบมากเลย ขยำแป๊บเดียวก็ยุบ ใส่เพิ่มเข้าไปอีก เนี่ยยุบละ ยุบไวมาก เดี๋ยวถ้าคุณยายทำอร่อยแล้วก็ติดใจแล้วก็จะไปหาอีกเพราะว่ามันเยอะมาก มันเยอะเป็นดงเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป ขยำมันจะได้ ไม่หักเพราะว่ามัน กรอบ นี่ หัวกระเทียม โอ้โหเป็นกะละมังพอมาขยำก็แค่นี้ แต่หอมมากเลยค่ะหอมกระเทียม ต้นกระเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่แบบว่า คุณยายเคยเห็นแต่ดอกคุณยายก็เห็นเป็นดอกเป็นดงก็เป็นเหมือนดงดอกไม้อะค่ะ ไม่คิดว่า จะกินได้ ยุบละ โอ้ง่ายนิดเดียว นี่ ยุบแล้ว ล้างน้ำเกลือออกก่อนกลัวมันจะเค็มมาก หอมต้นหอมแหละทำผักดองต้นหอม นี่ค่ะเพื่อนๆ คุณยายจะบีบน้ำ แล้วก็ใส่โหล น้ำในโหลนี้คุณยายปรุงเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือใส่น้ำตาลหน่อยนึง อยู่นิวซีแลนด์ยี่สิบปี เพิ่งจะมารู้จักกิน เคยแต่เห็นก็เคยแต่แบบหืม แบบเป็นดง คือเป็นดงดอกไม้อะค่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นดง ที่กระเทียมเรากินได้ นี่ อือหือ แล้วรออีกสักสองวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กิน จะเป็นไหม นี่ค่ะ นี่ ได้ครึ่งโหล แล้วน้ำที่เหลือเนี่ย ถ้ากระเทียมเป็นแล้วคุณยายก็จะ จะไปเอาต้นกระเทียมใหม่มา พอกินอันนี้เสร็จแล้วน้ำที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นไวเราก็เอากระเทียมมาแล้วก็มาขยำอีกแล้วก็ใส่ลงไปน้ำเดิม รอดูนะคะ สองสามวันหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอากาศเดี๋ยวหนาวหนาวร้อนร้อน ถ้าร้อนมะ ถ้าอากาศอุ่น กระเทียมก็จะผักดองก็จะเป็นไว ลุ้นๆค่ะ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกกระเทียมป่า คุณยายจะมาหั่นแล้วผัดกับผัดใส่หมูสับนะคะ วันนี้ เราจะได้กินพร้อมกันทั้งทั้งสองอย่างทั้งสองเมนู ผัดดอกกระเทียมป่า ใส่หมูสับ แล้วก็น้ำพริกกะปิก็กินกับผักดอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใส่กระเทียมน้อยๆ แล้วนี่คุณยายผัดหมูสับไว้แต่เมื่อคืนค่ะ ปรุง ปรุงเยอะอยู่นะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เนี่ยดอกกระเทียมค่ะ หอมกระเทียม ยิ่งใส่กระเทียมเจียวเข้าไปอีก เออไม่ใช่กระเทียมเจียว ยิ่งเจียวกระเทียมเข้าไปอีก ดีเลย เป็นครั้งแรกค่ะ ที่คุณยายผัด อ่ากินกระเทียมป่าเนี่ย ไม่เคยได้กินนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย เคยแต่ได้ยินเขาว่า แต่ว่าไม่เคยกิน ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงเพราะว่าคุณยายผัดเมื่อคืน อ่า ผัด เนื้อหมูไม่ได้ใส่ เดี๋ยวถ้าอร่อยคุณยายจะไปเก็บอีก ใส่น้ำมันหอยนิดนึง คุณยายต้องได้ไปเก็บอีกแน่เลยค่ะ เหมือนดอก ขึ้นช่าย เหมือนเราผัดดอกหอม กินรู้จักกินละ ปิดไว้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะมากินข้าวกับคุณยาย คุณยายมีของดีจะมาบอก นี่ ดอกกระเทียมป่าค่ะ แล้วก็ นี่ ต้นกระเทียมป่าคุณยายเอามาทำผักดอง มีน้ำพริกกะปิเหมือนเดิม หิวแล้วเนี่ย อืม น้ำพริกกะปินี่กินได้เป็นอาทิตย์ นี่ค่ะ กระเทียมป่า คุณยายเพิ่งกินครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่มาอยู่นิวซีแลนด์ ไม่เคยกินค่ะแต่ว่าทำดูแล้วมัน มันกระเทียม จริงๆเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ เคี้ยวลำบากหน่อย <laughs> เพราะว่า คุณยายฟันไม่ดีตอนนี้ อันนี้คือ ผัดนะคะ ผัด ผัดกระเทียม ป่า ยอดกระเทียมป่าใส่หมูสับ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆลองไปเก็บมาทำดูนะถ้าใครอยู่ ต่างประเทศอ่ะ แถวนิวซีแลนด์ก็มีเยอะแยะเลย อืม อร่อยที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆลองดู ลองทำดูนะคะ อืม อืม อร่อย ต้องมีการกลับไปเก็บอีกอยู่แล้วเนี่ย มันเยอะมันเป็นดงเลยค่ะแต่ว่า คุณยายไม่กล้าไปคนเดียวเพราะว่ากลัวฝรั่งเขามอง แต่ผักดองเนี่ยยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อากาศมันเย็น คุณยายไว้สามวันแล้วนะเนี่ยข้างนอก มันก็ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ฟันห่าง กลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่จะไปอุดฟัน <laughs> ฟันห่าง อุดมาเป็นสิบปีแล้วมันเสื่อมแล้วตอนนี้มันหมดอายุ ฟัน ต้องไปอุดใหม่ไม่งั้น กินอะไรก็เสียบ อืม อร่อยจริงๆเพื่อนๆ น้ำพริกกะปิ คุณยายกินข้าวผสมข้าวแดง ใส่ผัดกับหมูนี่อร่อยจริงๆเลยหมูบดค่ะ วันนี้น่าจะเปรี้ยวนะ อากาศก็แดดออกดีอยู่นะ แต่ มันไม่อบอ้าวค่ะ ถ้าที่เมืองไทยนะทำวันเดียวก็ได้กินแล้วเนี่ย อันนี้สามวันแล้วยังไม่เปรี้ยว ใส่หมูสับผัดนี่อร่อยมากๆเลย เหมือนผัดต้นหอมบ้านเราเลยดอกหอม ใส่กุ้งคงอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้า คุณยายจะผัดใส่กุ้ง อีกไม่เท่าไหร่เนี่ยคุณยายต่อไปก็จะ สับผักกินแล้วเนี่ย มันเหนียวเข้าฟัน คิดถึงแม่เราเลยอะแต่ก่อนแม่เคยบ่น ว่ากินก็โอ้ยผักเข้าฟัน ตอนนี้ เรารับเต็มๆเลย ต้องคอยเคี้ยว เข้าฟันค่ะ อืม ผัดดอกหอมเนาะ อ๋อดอก กระเทียมนี่ อร่อยที่สุดเลยค่ะ อันนี้หัวกระเทียม หัวเขาเหมือน เหมือนกระเทียมโทนค่ะ หาตรงหัวมากินดีนะ มันไม่ มันไม่เหนียว มันไม่ใช่ใบ อืม เดี๋ยวไปเก็บข้าวหน้าคุณยายเอาเสียมไป ไปขุด เอา เอาหัวมัน มาทำดีกว่า อืม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้คุณยายด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย